เป็นสิวกินเจได้หรือเปล่าคะเภสัชเฌอเอมบอกเลยว่า อ้าวทำไมถึงคิดอย่างนั้นเล่าไหนมีใครคิดบ้างคะในนี้ว่าเป็นสิวห้ามกินเจนะคะเภสัชเฌอเอมบอกเลยนะคะว่ามันก็ยิ่งดีกว่าเดิมสิคะทุกคน เวลาเรากินเจ เราจะต้องกินผักมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราได้รับสาร antioxidant มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ ก็เป็นตัวที่ทำให้สิวของเราเนี่ยค่ะลดกระบวนการอักเสบแล้วก็หายไวนะคะทุกคน แน่นอนค่ะ ผักผลไม้ทุกอย่างมีสาร antioxidant อยู่สูงมากเลยนะคะทุกคน แต่หากใครนะคะที่ไม่สะดวกที่จะกินเจบอกว่าไม่ได้ ฉันกินไม่ได้ ฉันต้องกินเนื้อ อ่า ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน มีตัวช่วยอยู่ค่ะ นี่เลยค่ะ จะไปวันละซอง ช่วยหมดเลย เจ็ดระบบ โดยเฉพาะเรื่องผิวเรื่องสิวช่วยได้เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน อ่า ใครที่เป็นสิวอยู่ทักบอกว่าสิวใต้โพสต์นี้แล้วมาคุยกันค่ะ บ๊ายบาย